โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมรายการวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในรายการ Reaction นะครับแอนิเมชันตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองหรือชื่อเต็มๆของภาคนี้ชื่อว่าสำนักถังเลิศภพจบแดนนั่นเองนะครับก็สองตัวละครที่ผมจะเอามาให้เพื่อนๆดูในวันนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ช่วยผลักดันให้พระเอกของภาคสองหรือว่าอวีฮาวเนี่ยนะครับของเราให้เติบโตขึ้นได้ค่อนข้างเร็วมากๆนะครับคนแรกเนี่ยเป็นอาจารย์ประจำชั้นของอวีฮาวก็คือเป็นผู้หญิงนะครับชื่อว่าอาจารย์โจอี้นะครับไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยชื่อว่าอาจารย์ฝานอวีนะครับเป็นอาจารย์ฝ่ายวิศวกรนะก็คือเป็นฝ่ายอาวุธวิญญาณนั่นเองเป็นคนแรกๆเลยที่เห็นแววของตัวของอวีฮาวอันที่จริงเนี่ยก็เพราะว่าแฟนของนางนั่นแหละพามาอ่าหลักๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องของตัวละครของเขาเนี่ยจะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอเคมา อืมเปิดมาในแอนิเมชันเนี่ยเห็นเต้นรำคู่กันเลยนะ ดูเหมือนเขาจะพยายามส่งให้เราดูว่าเอ้ยสองคนเนี้ยมีความสัมพันธ์กันยังไงอ่าแต่ว่าในไอตัวมังงะเนี่ยโอ้โคตรนานเลยครับกว่าจะแบบรู้ว่าสองคนนี้เป็นอะไรกัน โอ้ คือทำให้เรารู้ได้เลยว่าอีกคนนึงนี้แบบสายอุปกรณ์เต็มตัว แล้วก็คนนี้คือแบบสวยมากนะครับสวยมากเลยปะ เอ้ย สังเกตแหละครับแบบ นั่งกอดแขนกันขนาดนี้นะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรแล้วหลักๆเลยนะครับถ้าในมังงะอ่าต้องขอย้ำก่อนว่าในมังงะสองคนนี้มีผมสีขาว <laughs> ไม่ตรงปกนะแต่อันนี้จริงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะอิงจากในนิยายหรือเปล่าประมาณนั้นแต่ว่าถ้าในมังงะเนี่ยนะครับผมของทั้งสองคนเนี่ยเป็นสีขาวแล้วก็คนผู้หญิงเนี่ยนะครับอาจารย์โจอีเนี่ยเป็นคนที่รูปร่างแก่ชราหน้าตาเหี่ยวย่นอ่าแต่มันมีที่ไปที่มาแล้วก็คนผู้ชายเนี่ยโอ้ผมขาวสูงหล่อแบบหล่อแบบบอยแบนด์จัดๆเลยนะครับแต่ว่าเขามาเฉลยทีหลังนะครับว่าตัวของอาจารย์โจอีเนี่ยนะครับนางเนี่ยแค่ใส่หน้ากากปลอมตัวเพราะว่าแบบสองคนเนี้ย เหตุผลที่อาจารย์โจอีเนี่ยไอคอยสนับสนุนอาจารย์ไอตัวอ่าฝานอวีเนี่ยนะครับอ่าอยู่เบื้องหลังลับๆหรือว่าแบบคอยช่วยผลักดันเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสองคนเนี้ยเขาเป็นสามีภรรยากันอ่าเพราะว่ามันจะมีตอนนึงที่ผมไปอ่านมังงะแล้วมันจะมีผู้หญิงคนนึงอ่ะที่แบบทุบพื้นแล้วก็แบบทำไมฉันต้องมาแพ้อันนี้ด้วยนะในเรื่องนี้ฉันก็แพ้ไปแล้วผมก็งงว่าเอ้าในเรื่องอันนั้นก็แพ้ไปแล้วแสดงว่ามันอาจจะเป็นความรักหรืออะไรหรือเปล่าเพราะว่าอยู่ๆไอตัวอาจารย์ฝานอวีเนี่ย เขาก็มาออกรับแทนอาจารย์โจอีเออแล้วก็พอต่อสู้เสร็จนู่นนี่นั่นก็มาเฉลยอีกทีนึงเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยน่าจะไกลมากๆแล้วนะครับก็คือนางเพิ่งมาเปิดเผยหน้าที่แท้จริงให้ตัวของอ่าฝั่งพระเอกเนาะก็คือมีอวีห้าวใช่ไหมมีนางเอกแล้วก็อีกคนนึงที่เป็นหัวเขียวผมจำไม่ได้เออนะครับก็คือเป็นแบบพวกเจ็ดประหลาดสื่อไลเคอร์แหละสามคนที่เป็นปีหนึ่งนะครับว่านางเนี่ยอันที่จริงก็แบบใส่หน้ากากไว้แต่เหตุผลที่ใส่เนี่ยเพราะว่าตอนสอนมันจะได้ดูมีแบบมีบารมีคนจะได้เกรงกลัวอะไรประมาณนี้เพราะว่าแบบนางถอดหน้ากากออกมานางก็คือสวยมากเหมือนกันหน้าเนี้ยก็คือหน้าที่สวยนะครับเออแสดงว่าเราอาจจะต้องไปรอดูหน้าที่นางเจอกับอวีห้าวเนี่ยตอนแรกๆที่แบบหน้าแก่ๆเลยเหมือนคนชราเลยอ่ะนะครับเราน่าจะไปเจอตอนนั้นอีกทีหนึ่งอ่าตอนนี้เจอหน้าสวยๆก่อนใช่ไหมเจอหน้าสวยๆนะเออนางสวยมากเลยนะแต่ว่าในมังงะเนี่ยคือผมขาวหมดเลยนะครับแล้วก็ไอตัวอาจารย์ผู้ชายเนี่ย ทำไมในมังงะมันหล่อจังแต่ทำไมในเนี้ยนะครับ <laughs> เรามาดูเนี่ยเหมือนเขาเนี่ยจะมีหนวดเขานะเออในมังงะคือโหหน้าเกลี้ยงหล่อแบบหล่อเลยนะครับแต่อย่างที่บอกเนาะเขาอาจจะอิงหน้าตามาจากนิยายก็ได้ใช่ไหมสังเกตว่าอาจจะมีหนวดเคราเล็กน้อยไม่ได้เยอะนะมีแค่ตรงนี้อ่ะมีมีประมาณผมอย่างเงี้ยนะครับมีประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ตัวเนี่ยล่ำๆผิวคล้ำๆหน่อยแต่ว่าในมังงะเนี่ยตัวสีแบบคือดูดีเลยนะครับประมาณนั้นแล้วก็ตัวไม่ใช่ว่าตอนนี้ไม่ดีนะแต่หมายถึงในมังงะมันดูแบบ ดูบอยแบนด์เป็นแบบผู้บ่าวเกาหลีเลยอะอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเรามาดูในแอนิเมชันเนี่ยดูเขาเนี่ยจะออกแบบถึกๆล่ำๆหน่อยใช่ไหมดูเป็นผู้ชายแบบผิวคล้ำตัวใหญ่ๆหน่อยอะไรประมาณนี้ก็คือมันก็หล่อไปอีกแบบอะนะเข้าใจตรงกันเนาะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่า เนี่ยดูรู้เลยนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยผิวออกคล้ำๆนิดนึงนะหลักๆก็คือจะประมาณนี้แหละกันก็เดี๋ยวเราต้องไปรอดูอีกทีนึงในความสัมพันธ์ของเขาแล้วก็รอดูหน้าตาของอาจารย์ไอตัวโจยี่ด้วยนะตอนร่างแก่ของนางว่านางจะหน้าตาเป็นประมาณไหนนะแต่ว่าหน้าตาตอนแบบสวยก็คือสวยจริงๆเลยนะครับสวยจริงเลยนะแล้วก็อาจารย์ของอ่าฟานวีเนี่ยนะครับอาจารย์ผู้ชายเนี่ยจะเป็นแบบหน้าตาหล่อเหลาเอาการด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเอาตรงเนี่ยถ้าเราดูตรงเนี้ยเราก็เห็นว่าเขาก็หล่ออยู่นะไม่ใช่ไม่หล่อนะครับแต่ว่าสีผมกับสีผิวเนี่ยแค่ไม่เหมือนในมังงะเฉยๆอ่ะไม่เหมือนในภาพจำของผมรายการแต่อย่างที่บอกเนาะว่าผมก็อ่านมาในมังงะมันก็อาจจะมีจักรวาลแยกเป็นของไอตัวของอาจักรวาลที่เป็นอาอาจจะอิงตามนิยายประมาณนั้นนะแต่ว่าเอาตรงๆเลยคืออาวุธที่อาจารย์ฝานวีเนี่ยนะครับแกสร้างเนี่ยโคตรเวอร์เลยนะคือมันจะมีชุดเกราะที่ไอ้รุ่นพี่หัวโล้นๆน่ะนะครับอ่าที่มันเป็นเจ็ดประหลาดสื่อไลเคอร์เหมือนกันอ่ะอ่าคนนั้นเนี่ยมันจะเป็นชุดเกราะยังกับแบบยังกับชุดแบบไอรอนแมนอ่ะใส่เข้าไปแล้วแบบโคตรโหดคือแบบสามวงแหวนน่ะนะครับสามารถชนะเจ็ดวงแหวนได้ถ้าใส่ไอ้ชุดนั้นอ่ะผมแบบเชี่ยสเกลพลังมึงเวอร์มากนะครับบอกเลยว่าภาคนี้คือสเกลพลังเวอร์มากอ่าหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากปกติเขาจะฉายแอนิเมชันตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองเนี่ยวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนเขาเลื่อนไปวันที่ น่าจะเป็นวันที่เอ่อยี่สิบสี่ มิถุนายนนะแต่ว่าวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยจะมีการ rerun ฉายตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน The Movie ใหม่นะครับประมาณนั้นนะหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันก็ไปรอดูอีกทีนึงเนี่ยในวันที่ ยี่สิบสี่ นะแสดงว่าเขาน่าจะปล่อยตัวอย่างมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวันละตัวอย่างนะจนกว่าจะฉายจริงนะประมาณนี้แล้วกันครับก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเล่นจอด้วยกันก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอจบในเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ